เฮ้ยนางไพอะ
หู เกือบไปแล้วไหมล่ะเรา เอา หายไปไหนแล้ววะ อุ้ย
นี่
จ้ะตกใจหมดเลย
มาด้ำๆมองๆทำอะไรแถวนี้
เออ คือว่าผมเนี่ยเป็นคนรับซื้อของเก่าครับ ผมเดินผ่านแถวนี้พอดีก็เลยมายืนดูว่า แถวเนี้ยมีของเก่าอะไรพอที่จะขายได้หรือเปล่าอย่างเงี้ย
เป็นคนรับซื้อของเก่านั่นเหรอ งั้นรอฉันอยู่ตรงนี้นะ ฉันไม่เอาของเก่ามาให้
ได้ครับ
ไอ้หมอนี่ถ้าเป็นไขสือจะเจอดีแน่ อืม แกเสร็จฉันแน่ นี่ทำอะไรอ่ะ
เปล่าครับ
อันนี้จะมาให้ละ
ได้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปเอาตาชั่งก่อนนะ
อืม
โห กระดาษลังของคุณเนี่ยไม่เบาเลยนะเนี่ย
แล้วตอนนี้กระดาษลังเนี่ยรับโลเท่าไหร่
ปกติเนี่ยผมให้โลละเก้าบาทครับ
อืม พูดแล้วห้ามกลับคำนะ
ได้ครับ คุณเชื่อใจผมได้เลยนะครับธุรกิจทุนน้อยๆของผมเนี่ยมีความซื่อสัตย์อยู่แล้วครับ คุณดูไว้ให้ดีๆนะครับ ผมจะวางแล้วนะ สิบห้ากิโลพอดีเลยอ่ะ
สิบห้ากิโล กิโลละเก้าบาท สิบห้าคูณเก้า คุณให้ฉันร้อยสี่สิบพอ
โห คุณเนี่ยคิดเลขเก่งและไวมากเลยนะ นี่ผมยังไม่ทันได้คิดเลยอะ
แน่นอนสิ ฉันทั้งสวยทั้งเก่ง คนอะไรทั้งสวยและเก่ง
คนบ้าอะไรวะชมตัวเองก็เป็นบ้าบอ
นี่ หรือว่าที่ฉันพูดเนี่ยไม่จริงฮะ
เออ
คุณลองพูดมันจริงดูสิ ตบปากเลย
อุ้ย คนอะไรวะดุเหมือนหมาเลย
นี่พูดอะไรอ่ะ ฉันได้ยินนะ
<laughs> เออคุณ เลขที่คุณคิดเนี่ย คุณคิดได้ถูกแล้วใช่ไหม ถ้าเกิดว่าคุณคิดผิดแล้วจะมาขอให้ผมเพิ่มเงินให้ทีหลังผมไม่ให้นะครับแถมของผมก็ไม่คืนให้ด้วย
เออน่าร้อยสี่สิบบาทนั่นแหละถูกแล้ว ฉันเนี่ยแม่นเลขจะตาย
<laughs> ได้ครับงั้นเดี๋ยวผมจ่ายเงินให้คุณ พอดีเลยอ๋อนี่ครับ นี่คุณ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะหันกลับมาก่อน
มีอะไรอีกล่ะ
นี่คุณยังจะมีหน้ามาถามอีกเหรอว่ามีอะไร แม่เศรษฐีอย่างคุณน่ะแผนการเนี่ยไม่น้อยเลยนะคุณเอาเงินค่ากระดาษลังอ่ะคืนมาให้ผมเลย
ทำไมฉันต้องคืนให้คุณด้วย ในเมื่อฉันหามาด้วยสติปัญญาของฉันเอง
เอ้า
ไปละบาย
อะไรวะ
นี่ ไอคนรับซื้อของเก่าที่ตั้งกว้างไม่ยืนไม่ยืนทำไมตรงนี้
วันนี้วันอะไรวะเนี่ย เจอแต่คนอะไรก็ไม่รู้
เงินหายไปไหนแล้วเนี่ย
แอน น้องหาอะไรอยู่เหรอ
พี่ พี่เห็นกล่องกระดาษลังตรงนี้ไหมอะ
เห็นสิ พี่เป็นคนรวบรวม เอาไปขายให้คนรับซื้อของเก่าเมื่อกี้นี่เอง เดี๋ยวเราไปตลาดไปหาก๋วยเตี๋ยวกินไหม
อะไรนะ พี่เอาไปขายแล้วเหรอ นี่กล่องกระดาษลังอะน้องซ่อนเงินเก็บไว้อยู่นะ ข้างในอะมีตั้งหมื่นกว่าบาทนะ
อะไรนะ งั้นเรารีบไปหาเร็ว ไป นั่นไงแอนคนนั้นแหละ
นี่ คนรับซื้อของเก่า กระดาษลังที่คุณถืออยู่ในมือ ข้างในมีกล่องอยู่กล่องนึง คุณเห็นไหม
กล่องกระดาษเหรอ กล่องอะไรไม่เห็นไม่เห็น ไม่รู้ไม่มีไม่มี
เป็นเขานั่นแหละที่เอาไป ถ้าไม่ใช่เขา ก็ไม่มีใครอีกแล้ว
คุณ ตอนนี้คุณรีบเอาเงินในกล่องนั้นคืนมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
ผมเนี่ยใช้สติปัญญาของผมในการหามาได้เอง แล้วทำไมผมต้องคืนให้คุณด้วยล่ะ
เฮ้ย บ้านี่
นี่พี่ เป็นเพราะความผิดของพี่ทั้งนั้น ไม่ว่าพี่จะใช้วิธีไหน เอาเงินหนูกลับคืนมาให้ได้นะ
โอ้ย โถ่เอ้ย ฉันไม่กล้าทำอีกแล้ว ต่อไปฉันจะไม่เอาเปรียบใคร สุดท้ายฉันก็ต้องเป็นทุกข์เอง โอ้ย